สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะครับ ชาวไอทีทุกท่านนะครับ ในวันนี้ครับก็มาดูราคาการ์ดจอกันดีกว่านะครับ บน Shopee นะครับ เพราะว่าในคืนนี้นะครับมี สิบสอง สิบสอง นะครับ มีโค้ดส่วนลดเพียบนะครับ บอกเลยว่าคืนนี้นะครับ มีการซื้อกันแบบระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับ ต้องรีบนะครับ ต้องรีบเลย ก็คือกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยนะครับ พอเรากดรับโค้ดกดซื้อของได้ทันทีนะครับ คืนนี้ผมบอกเลยว่าซื้อกัน โอ้ระเบิดเลยอะเพราะว่าพรุ่งนี้มันวันหยุดด้วยนะครับแล้วโค้ดเยอะด้วยนะครับ คราวนี้มาดูการ์ดจอตัวแรกเลยดีกว่าครับนำเสนอเลยนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti สิบสอง จิก เป็น เอ็ม เอส ไอ ด้วยครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ กับ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti โคตรคุ้ม การ์ดจอทุกตัวนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ครับ ถ้าไปดูแล้วไม่พอใจก็ลองเลื่อนดูครับ มีตัวอื่นอีกอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะ ไปดูต่อมาครับ กับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อี วี จี เอ ครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ วี จี เอ นะครับ ถูกมากๆ แปดหกเก้าศูนย์ มีโค้ดส่วนลดอีกคืนนี้ครับ บอกเลยว่ารีบเลยกับร้านดังครับ นาซามีของนะครับ ร้านนี้ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับ กดซื้อได้เลย ถ้าอยากได้การ์ดจอสีขาวนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ล็อกครับ ROG Strix นะครับ GUNDAM EDITION ครับ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น โค้ดส่วนลดคืนนี้อีกนะไม่ต่ำกว่า พัน สองพัน แหละนะครับ คุ้มๆเลย การ์ดเทพในตำนานเลยครับ การ์ดเทพในตำนานเลย กับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ตัว สิบเอ็ด จิก นะครับ มีทั้ง อี วี จี เอ แล้วก็ Aorus นะครับ แล้วก็มี Inno สาม ดี นะครับ Full เอช ดี ปรับสุดได้ทุกเกมแน่นอนนะครับ กับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ คืนนี้โค้ดส่วนลดอีกนะครับ ลดอีกระเบิดระเบ้อเลย กดซื้อได้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิป โคตรถูกเลยครับ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ครับ หกพัน นะครับ คืนนี้โค้ดส่วนลดบอกเลยว่าลดอีกไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย น่าจะเหลือประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ ห้าพันห้าร้อย ถูกมากนะครับ กดซื้อเลยครับ ใต้ล่างคลิป แถมเป็นประกันไทยถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับ โอ้ ประกันอีกเกือบ สอง ปี จัดไปครับกับ สองศูนย์หกศูนย์ ครับ สองศูนย์หกศูนย์ ใครจะไปเชื่อนะครับ ต่ำกว่า สี่พัน ไปแล้วนะครับ สองศูนย์หกศูนย์ ต่ำกว่า สี่พัน แล้ว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คืนนี้มีโค้ดส่วนลดอีกอย่างน้อยต่ำๆ สามสี่ร้อย นะครับ น่าจะประมาณเหลือ สามพันห้าร้อย นะครับ จัดไปครับ สามพันห้าร้อย ส่งฟรี ราคาไม่ได้หนีห่างกันมากครับกับเจ้าตัว หนึ่งหกหกศูนย์ Ti หรือว่า หนึ่งหกศูนย์ Super นะครับ มีประกันอีก สอง ปีนะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ รีบเลยนะครับ ของเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ หนึ่ง สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ประกันเหลือตั้ง สอง ปี โค้ดส่วนลดคืนนี้นะครับ เหลือประมาณ สามพัน ถ้วนแน่นอนนะครับ ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ โอเคครับ นี่ตัวสุดท้ายแล้วครับ สนใจตัวไหนก็สามารถกดซื้อได้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าไม่พอใจหรือยังหาอีกก็กดที่ลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปเนี่ย แล้วก็เลื่อนหาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีการ์ดที่เกี่ยวข้องตรงกันอยู่ด้านล่างของ Shopee นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดซื้อเลยนะครับ สิบสอง สิบสอง กดโค้ดรับโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็ กดใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าที่เราต้องการ